วันนี้จะมาทำมาม่าผัดขี้เมานะครับ มาดูส่วนผสมนะครับ ก็จะมีใบมะกรูดนะครับ กระชาย ผมใช้ผักผมใช้เห็ดหูหนู แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง พริกทอดครับ พริกแห้งทอด แล้วก็หอมหัวใหญ่ พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบกะเพรา แล้วก็จะมีมะเขือเปราะฮะ แล้วก็ส่วนเนื้อสัตว์ที่ผมใช้คือมีหมูสับกับ เนื้อวัว แล้วก็ พริกฮะ ลูกโดดครับ ถ้าพ่อหรือแม่โดดจะเป็นสีแดงครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือมาม่า สิ่งสำคัญครับ บรั่นดีครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันครับ เคล็ดลับของมาม่าผัดขี้เมานะครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับ คือบรั่นดี น้ำเดือดใส่มาม่าครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ รอเส้นสุก ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีฮะ แล้วก็ตักขึ้น ใส่น้ำมันพืชไปเล็กน้อยครับ คลุกเคล้า เส้นมันจะได้ไม่ติดกันนะฮะ ระหว่างที่เรา เผื่อเราเตรียมของที่จะผัด เรามาผัดกันครับ คั่วพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนครับ พอเริ่มหอมเสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูสับ กับเนื้อนะฮะ ใส่ไปเลย ใส่กระชายลงไปครับ พริกแห้ง ครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ ผัดไปเลยครับ ใส่น้ำสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยใส่น้ำตาลครับ ซอสฝาเขียว แล้วก็ ซอสหอยครับ ใส่มะเขือเปราะครับ แล้วก็เห็ด บรั่นดีครับ ใส่น้ำแข็งครับ โซดา บรั่นดีไม่ต้องเอาไปใส่ในผัดขี้เมาครับ เปลืองเสียดายของ เรามาผัดกันต่อครับ ชิมรสชาติครับ อืมอร่อยมาก ตามด้วยหอมใหญ่ครับ มาม่าครับ พริกชี้ฟ้า ใบกะเพรา ใส่ลูกโดดไปด้วยครับ เทปิดแก๊ส โรยด้วยพริกไทยอ่อนครับ เป็นอันเรียบร้อย มาม่า ผัดขี้เมา ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ